เทคานชั้นสองนะครับ เราใช้ปูนคุณภาพนะครับเราทำงานทุกหลังใช้ของคุณภาพหมดนะครับ ไม่หมกเม็ดนะครับ สนใจติดต่อสร้างบ้านติดต่อได้เลยนะครับ นี่ครับเบอร์ข้างหลัง ดูกันชัดๆ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ คงไม่กี่วันก็น่าจะมีเสานะ เหลือสองสามพ็อกเก็ตสุดท้าย ก็คาดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้ รอดตัว ขาดเยอะไหม